สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะแอดไนก็ขนของขึ้นรถ เตรียมออกเดินทางเนาะแอดก็นึ่งข้าวนะคะ นู่นทำนี่ทำนั่นสารพัดเลย
โอ้ของอันนี้ก็เอาไปเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีของเด็กเลยสิ มีเสื้อกันฝนเด็ก โอ้ นี่ชุดชั้นในชุดอะไรมีเยอะเลย ของใหม่นะ
เออก็ไปให้น้องสีน้องสอนนั่นแหละ
อันนี้บอกลังนี่เหรอ ลังเล็กนะนี่
สองลังนั่นแหละเอาไปเลย
นี่เสื้อชุดนอน ชุดชั้นในผู้หญิงมีเยอะเลย
อ่านดีๆดูตาดิเขาเขียนน่ะ
ถุงเท้าถุงมือ โอ้ ของดีทั้งนั้นเลย โอ้ ในลังนี้เลยสิ โอ้ มีแต่ของสวยๆเลย อันนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของน้องสีน้องสอนนี่ ประมาณนี้นะ เสื้อใหม่หมดเลย อ่ะ ลังนี้เอาไปด้วย ไปแจก แต่ว่าลังนี้เพิ่นส่งให้ จาก ผู้ส่ง หัสพลบุญชัย นะครับ จากบางใหญ่จันทบุรี นะครับ ส่งถึงนายโพธิ ส่งมาจากบางใหญ่จันทบุรี อ่ะ เดี๋ยวไปเอาลังต่อไป จะเอาไปเต็มคัน FC แล้วก็แบ่งไปใส่รถของพระอาจารย์ด้วย นะครับ เพราะว่ารถของพระอาจารย์เนี่ย ก็มีอีกคันหนึ่ง ต่อมา ก็เป็นของน้องสีน้องสอน นะ
เวลาเอาลงก็อย่าหลงกันแล้วกัน
โอ้ตัวนี้ต้องเขียนดีๆก่อนเนาะ อันนี้ของน้องสีน้องสอนนะ FC ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา จากไหนเนาะเดี๋ยวอ่านดูก่อน
เราจะแจก
เลยเปิดเลี้ยวเด้ลุงลุงต้องเปิดเคยชอบเปิดเปิดเลี้ยวอยู่
FC กรุงเทพ บาง
ไอ้เบะมันเลี้ยวเปิด
ยี่
ธรรมะกันตอนอยู่
รือ
ให้
ยี่เรือบ่
อ่ะ มันมีรถเลย
ธนบุรี นะครับ
เปิดรถแต่เนาะ
โครงการส่งต่อเสื้อผ้า
เกี่ยวเกลียวดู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 โอ
เดี๋ยวตัวคือมาเอาตัว
เปิดวีก็เลยเลยลงวีก็เลย
แล้วเราต้องให้น้องนี่บ่ น้องสีน้องสอนบ่
ลูกโตมันก็เบ้อ
มีจดหมายน้อยเนาะ
เลยทีรถเยอะ
นี่ FC
เปิดเลย
นี่จดหมายน้อย
ดึง
ฝากให้น้องสีน้องสอนค่ะ นี่เห็นไหม นี่มีจดหมายน้อยมา นี่
เพิ่มโม่แล้ว
นะฮะ
ดูแลหาตรงนี้ ตอนนี้ก็
ก็
เป็น
ฝากให้น้องสีน้องสอนนะฮะ FC อ่ะ ก็จะแปะไว้หน้าลังแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลงกัน ก็เอาไปเยอะอยู่นะ FC ไม่ได้เอาไปน้อยๆ
เออ 8 โมงนะ
ก็เรียบแล้ว
เสียมาเออเลยดี
เดี๋ยวก็ ฮะ เอาบุญเปอะ
บอกเปอะละบุญเปอะเท่าละ
ก็ต้องมาปอ
แปะเอาไว้
ทำไมนะก็คุณมาเปอะนะ
นะ
ไม่แบบดึงแจกไม่เลยตาโรงทานคุยขนาดไปมาโลแจกทีที่นั่นก็โพ
เรียบร้อย FC ของน้องพีน้องสอนแพ็คใส่ลังเอาไว้แยกไว้ต่างหากแล้วครับ เดี๋ยวขนอีกหลายๆกระสอบเนาะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ขนไปเรื่อยๆ นี่คือเอาเต็มคันเลย เพราะว่าจะไปเฉลี่ยใส่คันนู้นด้วย จะไปเฉลี่ยใส่คันกระบะของพระอาจารย์ ก็ออกเดินทาง 8 โมงนะพี่ ตอนนี้ก็จะ 7 โมงแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำอะไรเสร็จก็ไปเลย กินข้าวก่อนนะ ไหนๆ ก็ไปส่งพี่น้องฝั่งลาว ก็ถือโอกาสไปแจกเลย สักวันหนึ่ง มันจะได้ไม่เสียเที่ยวนะ
บางไอ้จะลงตรงไปเด้ ไปอีได้ดึงเถอะเนาะ บางไอ้ ไปอีกเยอะดึงเถอะแล้ว
ไม่ต้อง
ผ้าเช็ดตัวเด้ เหมาะกระเป๋าบางไอ้อีสังหยิบไอ้ได้ติหมอ
ฮะ
กระเป๋าบางไอ้อีสังเฮีย
เอาถึงกลง ถึงกลง
ไม่ละพี่น้อง อันมาเฮิมเด้อ มาอายช่วยมาละเด้อ มาอายช่วยมาละ ช่วยมาเฮิมนะ
โอ้ มีหยักใยนิดหน่อยนะสิ เยอะเลยสิ อันนี้เลือกเอาเฉพาะถุงที่เราแยกนะ ถุงที่เรายังไม่แยกก็มี แต่ว่าเราจะมากลบอีกทีหนึ่งด้วยถุงดำนะ FC เอาถุงดำมากลบ เพราะว่าเดี๋ยว ตม. เขาคิดว่าเราเอาไปขายเหมือนรอบก่อน เดี๋ยวเขาจะเก็บภาษีนำเข้าอีก เต็มคันเลย แจกวันเดียวจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะสิ
หมดบ่หมดก็ตานกี่พักกี่นาซู
ถ้าแจกไม่หมดก็อาจจะต้องฝากไว้ที่วัดก่อน ที่วัดอยู่ลาวนะ เพราะเราเคยเอาไปเท่านี้ แจกวันเดียวไม่หมด
รถลุงนุ่งก็นั่งว่างบ่ว่างลุย อยากกินอะไรกับอีกคนอีกเครื่องจะแน่ดึง เอาว่าหาลูก อาหารเกียร์
ก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนะ เกือบโล พอหรือยังนี่ เอาอีกไปหน่อยเนาะ อ่ะ เอาอีก เอาอีก ได้อยู่ สาเหตุที่ใส่ถุงดำเนี่ย เป็นเพราะไม่อยากให้ ตม. เขาตรวจนะ FC ถ้าเขาตรวจเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไปขาย ถ้าใส่ถุงสวยเกิน จริงๆ ถุงสวยๆ เราก็มีอยู่ พอหรือยังเนี่ย พอเนาะ เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวดูอีกก่อน สักถุงหนึ่งก่อน
ว่าเด้อ เพื่อจะมัดเครื่องเจ้าเพื่อนเพื่อเด้ออีกเด้อ
อีกสักถุงสองถุงก่อนนะ โอเค พอละ โอ้ เออ พอ เออ เต็มคันรถทีนี้ เดี๋ยวเอาไปเฉลี่ยแบ่งกับรถพระอาจารย์อีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปช่วยลงกระเป๋าแบกมาช่วยมาเพิ่ม
เดี๋ยวผมจะไปหากระเป๋าใส่ของ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ของเต็มคันรถ